ยังมีอีกหนึ่งคดีความรุนแรงต่อเด็กนะครับ ครอบครัวของเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีที่เชียงรายขอให้ตำรวจเร่งจับกุมผู้ที่ก่อเหตุล่วงละเมิดมาดำเนินคดี เนื่องจากกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าถูกอีกฝ่ายข่มขู่ครับ ความคืบหน้ากรณีผู้ปกครองในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพาหลานสาวอายุ สิบสี่ ปีมาแจ้งความ บอกว่าถูกพ่อค้าออนไลน์หลอกไปล่วงละเมิด แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจเร่งติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดี เนื่องจากที่ผ่านมาถูกอีกฝ่ายข่มขู่ว่าจะทำร้ายและเผาบ้าน ตำรวจภูธรแม่สายทำหนังสือส่งเด็กไปตรวจร่างกายนะครับ ขณะนี้ผลตรวจออกมาแล้ว รอเพียงพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีมารับไปประกอบสำนวน ขณะที่จิตแพทย์โรงพยาบาลแม่สายนัดเด็กไปพบเพื่อพูดคุยประเมินสภาพจิตใจวันที่ แปด ตุลาคมนี้ ขณะที่ชุดสืบสวนก็เร่งติดตามตัวผู้ถูกกล่าวหา แต่ว่าจากการตรวจสอบที่หอพักพบว่าหลบหนีไปแล้วนะครับ ตำรวจยังเชื่อมั่นว่าจะจับกุมได้เร็วๆนี้ครับ